จริงๆก็รับสั่งให้สร้างโรงทานตั้งแต่อยู่ในครรภ์นั่นแหละคือที่ประตูพระนคร4แห่ง ท่ามกลางพระนคร1แห่งที่ประตูพระนิเวศอีก1แห่งสละทรัพย์วันละ600,000ทุกๆวัน ที่ได้ทรงแพ้พระครรภ์ แพ้ครรภ์พิเศษว่างั้นเถอะถ้าให้ทานแล้วจะหายแพ้ครรภ์ว่างั้นคนอื่นแพ้ครรภ์ทั่วไปบางคนอยากจะทานมะพร้าวบ้างบางคนอยากจะทานเนื้อทานเลือดพระเจ้าชาติศัตรูนี่อยากจะได้เลือดชิมเลือดของพระเจ้าพิมพิสารน่าจะอร่อย นะแต่นี้ แพ้ครรภ์เนี่ยอยากจะให้ทาน พระราชาฟังว่าพระนางแพ้ครรภ์จึงรับสั่งให้เรียกพราหมณ์ผู้ทำนายโชคชะตามาตรัสถาม พระองค์ก็ฟังคำกราบทูลว่าขอเดชะมหาราชเจ้าสัตว์ผู้มีบุญมาก ยินดีในการให้ทานจะอุบัติในพระครรภ์ของพระเทวี สัตว์นั้นจะไม่อิ่มด้วยการให้ทานพระเจ้าข้า โอ้พ่อนี่ดีใจมาก ดีใจที่จะได้ลูกชายที่นักให้ทานก็ทรงให้ทานดังกล่าวแล้วนะตามความปรารถนาของลูกเมื่อลูกอยากจะให้ทานพ่อก็ตั้งโรงทานให้ตามใจลูก ตั้งแต่ลูกอยู่ในครรภ์แล้วนะเกิดได้ไม่กี่วันเนี่ยนะ พระองค์ก็ทรงให้สมณะ พราทรงให้ทานแก่สมณะพราหมณ์คนแก่คนเดือดร้อนคนยาจกคนเดินทางวณิพก ยาจกพเนจรให้อิ่มหนำสำราญ ตั้งแต่พระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิความเจริญของพระราชาหาประมาณไม่ได้ด้วยบุญญาณุภาพของพระโพธิสัตว์นั้นพระราชาทั่วชมพูทวีปต่างส่งเครื่องบรรณาการไปถวายเนี่ยนะก็กษัตริย์เมืองอื่นมีทรัพย์สินมีอะไรเขาก็โยกเอามาให้กันหมดเนี่ยนะด้วยบุญ อย่างที่พระองค์ตรัสว่าในการเมื่อเราเนี่ยลงสู่พระครรภ์ของพระนางผุสดีพระมารดาที่รัก ด้วยเดชของเราพระมารดาเป็นผู้ยินดีในทานทุกเมื่อ พระองค์นั้นให้ทานแก่คนยากจนคนป่วยไข้คนแก่ยาจกคนเดินทางสมณพราหมณ์คนสิ้นเนื้อประดาตัวคนไม่มีอะไรเลยก็ให้ไปหมด นะเพราะอะไรเพราะอัธยาศัยในการให้ทานของพระโพธิสัตว์ ทำให้แม่มีใจน้อมไปเพื่อจะให้ทานก็จริงนะถ้าเวลาเราอยู่ใกล้คนที่ชอบให้ทานเราก็พลอยอยากจะให้ทานไปด้วย อยู่ใกล้ๆคนตนีเราก็อยากจะตนีตามไปด้วยเพราะ คนที่เหมือนกันถ้ามีลูกที่มีอัธยาศัยดีอยู่ในครรภ์ทำให้แม่มีใจน้อมไปเพื่อจะให้ทาน นะถ้าเป็นลูกนักเลงมาเกิดอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยนะแม่นี่นิสัยยังไงเนี่ยนะ มันพระโพธิสัตว์นั้นเป็นผู้ที่ไม่อิ่มในการให้ทาน นะไม่อิ่มในการให้ทานมีอัธยาศัยน้อมไปในการบริจาคทาน พระเทวีนั้นเมื่อได้รับการบริหารครรภ์เป็นอย่างมากเรียกว่าตั้งแต่มีครรภ์เนี่ยได้รับการเอาอกเอาใจเพิ่มขึ้น นะซึ่งจากเด็กต่างจากเด็กบางคนนะพอรู้ว่ามีครรภ์ปั๊บพ่อทิ้งเลย นะจะมีเด็กกลุ่มหนึ่งนะพอมีครรภ์รู้ว่ามีท้องปั๊บเนี่ยพ่อทิ้งเลยถูกไล่หนีออกบ้านเลยนะกลายเป็นคนเดือดร้อนทันทีแต่พระเทวีมารดาของพระโพธิสัตว์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนางได้รับการบริหารได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเมื่อครบ10 เดือน ครบ10 เดือนพอดีเนี่ยนะพระเทวีก็มีพระประสงค์จะทอดพระเนตรพระนคร จึงกราบทูลพระราชสามี พระราชาก็รับสั่งให้ตกแต่งพระนครดุจเทพนครอัญเชิญพระเทวีขึ้นรถอันประเสริฐแล้วให้กระทำประทักษิณพระนคร พระนางนั้นเสด็จไปถึงท่ามกลางถนนของคนทำการค้าขาย ลมกรรมชวาทเรียกว่าลมที่เกิดจากกรรมก็ได้ปั่นป่วนขึ้น พวกอมาตย์ก็กราบทูลแด่พระราชา พระราชาก็รับสั่งให้สร้างเรือนประสูติเรือนประสูติที่ใช้ผ้าม่านเนี่ยนะเป็นหลักแก่พระนางที่ถนนของพวกคนทำการค้านั่นเอง แล้วก็ให้มีการจัดตั้งอารักขาเป็นอย่างดีพระนางก็ประสูติพระโอรสในที่นั้นพระองค์จึงตรัสว่า พระนางผุสดีนี้ทรงพระครรภ์ครบ10 เดือนเมื่อพระเจ้าสนชัยกระทำประทักษิณพระนครนางก็ประสูติเราณท่ามกลางถนนของพวกคนทำการค้า นามของเราไม่เนื่องด้วยฝ่ายพระมารดาและไม่เกิดเนื่องด้วยข้างพระฝ่ายพระบิดา เพราะเราเกิดที่ถนนของคนค้าขายเวสะเวทนะพราหมณ์กษัตริย์พราหมณ์ เวทเวสะก็คือแพทย์แล้วก็สูตรมันเกิดที่ถนนของคนค้าขายก็เลยชื่อว่าเวสสันดร เวสานังก็คือพวกพ่อค้าใช่ไหมก็เลยมีชื่อว่าเว อะไรนะตัสมาเวสสันตโรอหุ เพราะในครั้งนั้นเราเกิดณถนนของคนค้าขายเพราะฉะนั้นเราจึงชื่อว่าเวสสันดร นะเวสะอันตระก็คือในระหว่างถนนของพ่อค้านั่นเอง พระโพธิสัตว์นี้ทรงประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดาก็ทรงเฉลียวฉลาด ทรงลืมพระเนตรประสูติเนี่ยนะเรียกว่าลืมตาคลอดเหมือนกัน ถ้าพูดแบบสมัยหมอสมัยใหม่ก็บอกโอ้ยไม่ติดเชื้อแย่เลยเหมือนกัน แต่นี่ก็อย่าไปอะไรนะอย่าไปเอาคนมีโรคไปเปรียบกับผู้มีบุญเหมือนกันคนมีโรคกับคนมีบุญมันต่างกัน นั้นพระโพธิสัตว์เมื่อเกิดมาก็ลืมพอประสูติก็คือลืมตาได้ พอประสูตินั่นเองพระองค์ก็เหยียดมือเรียกว่าเหยียดพระหัตถ์ ตรัสกับพระมารดาว่าแม่จ๋าลูกจะให้ทานแม่มีอะไรบ้าง มีลูกคลอดออกมาปั๊บแบมือขอตังค์แม่เลยแม่มีอะไรบ้างลูกจะให้ทานนะ มารดาของพระโพธิสัตว์ก็มอบถุงทรัพย์ 1,000 ที่อยู่ใกล้พระหัตถ์ด้วยพระดำรัสว่าลูกรัก เจ้าจงให้ทานตามอัธยาศัยเถิดก็คือแม่เนี่ยดีใจมากนะว่าลูกเกิดในตระกูลที่มีทรัพย์แล้วลูกไม่ต้องห่วงหรอกลูกให้ทานตามสบายก็เลยให้ จริงอยู่พระโพธิสัตว์พอประสูติก็พูดได้ในสามชาติสามชาติคือชาติไหนในอุมมังคะชาดกคือมโหสถบัณฑิตนะไปดูในเรื่องมโหสถบัณฑิตนั้นพอคลอดออกมาเนี่ย ท้าวสักกะก็เอายาไปวางไว้ในมือ นะวางไว้ในมือทีนี้แม่ก็ลืมแม่มองดูว่าอ้าวลูกถืออะไรมาบอกถือยามาแม่ ก็เลยบอกให้คนเนี่ยเอา ยารากไม้เนี่ยไปฝน แล้วก็เอายาเนี่ยไปให้พ่อ ที่เศรษฐีเนี่ยนะเป็นโรคปวดศีรษะมา7 ปีเพราะฝนยาทิพย์อันนั้นก็หายโรค อันนี้ในชาติมโหสถบัณฑิต ส่วนในชาดกเรื่องนี้คือพระเวสสันดรชาดกและอัตภาพสุดท้ายคือเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ประสูติออกมาก็พูดได้ คนทั่วๆไปก็ชอบจะเอาตัวเองไปเปรียบกับพระโพธิสัตว์ก็ปัดพากันปฏิเสธเนี่ยนะปฏิเสธผู้มีบุญแต่ก็อย่าลืมว่าสังสารวัฏอันเนิ่นนานท่านก็มีอยู่ กี่ชาตินะสามชาตินี่แหละ พระราชาก็ให้แม่นมเนี่ย60 คนที่มีน้ำนมหวาน แล้วก็เลือกแม่นมพิเศษนะต้องไม่สูงเกินไปต้องไม่เตี้ยเกินไป ต้องไม่ผอมเกินไปไม่อ้วนเกินไปเป็นต้นเนี่ยเขามีเหตุผลว่าถ้าหากว่าแม่ให้แม่นมสูงเกินไปเนี่ยนะเวลาลูกมันต้องยืดคอขึ้นใช่ไหม ถ้าเตี้ยเกินไปนี่ก็ต้องหดตัวก็จะหาพอดีพอดีนะแม่นมเนี่ย ไม่ได้ เสร็จแล้วก็พระราชทานแม่นมแก่ทารกนะให้คนเลี้ยงดูอีก 60,000 ที่เกิด หมายความว่าให้แม่นมหมายความว่าให้ผู้หญิงไปช่วยดูแลเด็กอีก 60,000 คนที่เกิดพร้อมกับพระโพธิสัตว์เพราะพระโพธิสัตว์ไม่ได้ประสูติแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยนะ อมาตย์ทั้งหลายที่มีมเหสีเนี่ยอมาตย์ก็ มเหสีอมาตย์ก็คลอดเนี่ย60,000 คน พระโพธิสัตว์เจริญวัยพร้อมด้วยบริวารพร้อมกับทารก 60,000 คนแต่สมัยนี้เราก็มาดูสิเด็กประถมเนี่ยรุ่นเดียวกันเนี่ยอายุเท่าไหร่ใช่ไหมถ้าเทียบเป็นรายๆปีเนี่ยนะเด็กอย่างเด็กป.1 เนี่ยทั่วประเทศมีเท่าไหร่เด็กป.2 มีเท่าไหร่ป.3 มีเท่าไหร่ป.4 มีเท่าไหร่เป็นต้นนะนี่ก็เหมือนกันแหมทั้งชาติบ้านเมืองเนี่ยก็มีเยอะแยะไปหมดนะที่ประสูติในช่วงนั้นก็ไม่ใช่ว่าคลอดนาทีเดียวกันอะไรขนาดนั้นหรอก สรุปก็เหมือนนะอะไรนะนักเรียนรุ่นนะนักเรียนรุ่น พระราชาก็รับสั่งให้ช่างเนี่ยทำเครื่องประดับแก่พระกุมารมีค่า100,000ให้ไปพระราชทานแก่กุมารนั้นพระกุมารเนี่ยนะก็ทำไง พอให้มาประดับเสร็จพอถอดเพื่อจะอาบน้ำเป็นต้นให้แม่นม ถอดแล้วไม่มีการรับคืน นะ ถอด พันแม่นมก็เอาไปถวายให้แก่บอกพระราชาว่าเนี่ยพระเวสสันดรเนี่ยถอดให้อย่างนี้แล้วก็ไม่รับก็บอกว่าลูกเราให้แล้วก็เป็นอันให้เลยเพราะฉะนั้นเอาไปเลย นะเสร็จแล้วก็สั่งทำเครื่องประดับใหม่อีก ก็พอถึงเวลาสรงน้ำท่านก็ถอดให้แล้วก็ให้เลยอย่างเงี้ย ให้อยู่9 ครั้งเพราะฉะนั้นเป็นเด็กๆเนี่ยนะเด็กอายุไม่กี่ขวบเนี่ย ให้เครื่องประดับราคาเป็นแสนไปแล้ว9 ครั้งด้วยกัน ทีนี้ตอนที่พระองค์มีอายุ8ขวบ ในการเมื่อเราเป็นทารกมีอายุ8ปีแต่กำเนิดในครั้งนั้นเรานั่งอยู่บนปราสาท คิดเพื่อจะให้ทานว่า เราพึงให้หทัยหมายความว่าให้เนื้อหัวใจเป็นทาน ให้ดวงตาเป็นทานแม้เนื้อและเลือดเราก็พึงให้เราพึงให้ทานทั้งกาย ถ้าใครได้ยินแล้วพึงขอกับเรา นะ เมื่อเราคิดถึงความเป็นจริงจิตของเราไม่หวั่นไหวใจไม่หดหู่ในขณะนั้นแผ่นดินเขาสิเนรุราชและป่าหิมวันก็ได้หวั่นไหวแผ่นดินไหวครั้งแรก พระเวสสันดรนั่นนะเป็นคนที่ให้แล้วแผ่นดินไหวอยู่7ครั้งด้วยกันอันนี้ครั้งแรกที่แผ่นดินไหว อรรถกถาอธิบายว่า เมื่อพระชนได้8พระพรรษาพระองค์นี้บรรทมเหนือพระยี่ผู้ นะบนที่นอนอันประเสริฐก็ดำริว่าเรานี่ให้แต่ทานภายนอกทานภายนอกนั้นก็ไม่เป็นที่พอใจแห่งเรา หมายความว่ายังไม่อิ่มอกอิ่มใจเลยเราประสงค์จะให้ทานในภายในพันถ้าหากว่าใครๆพึงขอหทัยกับเราเราจะนำหทัยออกให้หากพึงขอจักษุกับเราเราก็จะควักจักษุให้หากพึงขอเนื้อหรือเลือดในร่างกายทั้งสิ้นของเราเราก็จะเชือดเนื้อจากร่างกายทั้งสิ้นเอาดาบเจาะเลือดให้แม้ใครๆจะพึงกล่าวว่าขอท่านจงเป็นทาสของเราเถิดเราก็ประกาศแล้วให้ร่างกายของตัวเองเนี่ยแก่เขาไปให้ไปเป็นทาสกรรมกรของเขา เมื่อพระกุมารเนี่ยนะอายุ8ขวบคิดอย่างนี้ตามความเป็นจริง คิดจริงนะไม่ใช่คิดเล่นๆนะเพราะคิดจะทำอย่างนั้นจริงๆเลยแหละถ้ามีผู้ใดไปให้ทำอย่างนั้นนะพระองค์ก็ทำจริง เพราะฉะนั้นแผ่นดินที่หนา 84,000 โยชน์ ก็หวั่นไหวจนถึงที่สุดของน้ำรองแผ่นดิน ภูเขาสิเนรุก็โน้มแล้วก็ไปตั้งอยู่ตรงพระนครเชตุดรก็เราทุกอย่างนี่น้อมไปบูชาพระโพธิสัตว์หมดเกิดแผ่นดินไหวใหญ่หมดไปเลยนะในครั้งนั้น พันพระองค์ตรัสว่าในการเมื่อเราเป็นทารกอายุ8ปีแต่กำเนิดในครั้งนั้นเรานั่งอยู่บนปราสาทคิดเพื่อจะให้ทานว่า เราพึงให้หทัยจักษุแม้เนื้อและเลือดของเราก็พึงให้ทานทั้งหลายเราให้ทานทั้งกายถ้าใครได้ยินแล้วพึงขอกับเรา เราคิดถึงความเป็นจริงจิตใจของเราก็ไม่หวั่นไหวใจไม่หดหู่ในขณะนั้นแผ่นดินภูเขาสิเนรุก็ได้หวั่นไหว อธิบายว่าเพราะจิตหวั่นไหวกล่าวคือจิตหวาดสะดุ้งในการให้จักษุเป็นต้นของผู้ที่ไม่ใช่พระโพธิสัตว์ด้วยความโลภเป็นต้นและจิตซบเซากล่าวคือความหดหู่พระโพธิสัตว์ไม่เป็นอย่างนั้นคนบางคนเนี่ยนะแค่คิดจะให้แค่นั้นแหละสะดุ้งเฮือกเลยนะเสียใจมากอย่าว่าอะไรนะอย่าว่าแต่ อะไรนะเหมือนกับคนที่มีขนมเนี่ยถือเอาขนมมาดีๆเนี่ยคิดไปคิดมาเอ๊ะถ้าน้องมาขอเราเนี่ยแหมใจแป้วเลยนะกลัวน้องจะขอเป็นต้นบางคนเนี่ยลักษณะนั้นแต่นี่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นบางคนเนี่ยแค่คิดจะให้แค่นั้นแหละแหมเศร้าใจเลยบางคนเนี่ยพอบอกว่าของอันนี้เอาไปให้ตอนแรกก็ดีใจเหมือนกับว่าเป็นสมบัติของเราใช่ไหมพอเอาออกไปให้ใจนี่แป้วเลยนะ เรียกว่าซบเซาหดหู่ไม่มีกระจิตกระใจแล้วหมดอะไรตายอยากไปหมดรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะกลายเป็นของคนอื่นพระโพธิสัตว์ไม่ได้เป็นอย่างนั้น คือท่านสมาทานในการประพฤติกุศลจริงๆเพราะท่านจึงไม่หวั่นไหวในการให้มีใจน้อมไปเพื่อจะให้ ฉะนั้นภูเขาสิเนรุนี่จึงหวั่นไหว นะ อันหนึ่งเมื่อแผ่นดินไหวเป็นอยู่อย่างนี้ท้องฟ้ากระหึ่มยังฝนชั่วคราวให้ตกสายฟ้าแลบระลอกซัดในมหาสมุทร ท้าวสักกะก็ปรบพระหัตถ์เทวดาเนี่ยตบมือให้เลยนะ มหาพรหมก็ซ้องสาธุการความเอิกกระเริกโกลาหลได้มีจนถึงพรหมโลก เพราะว่าผู้มีบุญทั้งหลายเข้าร่วมอนุโมทนาว่าโอ้ยจริงแท้จริงแท้พระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่มีบุญเนี่ยนะท่านจะได้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นแน่แท้ถ้าท่านมีอัธยาศัยน้อมไปอย่างนี้ก็พากันอนุโมทนา ในเดือนเต็มวันอุโบสถที่15เนี่ยนะทุกๆครึ่งเดือนคือ15วัน เราขึ้นคอมงคลหัตถีปัจจยนาค เข้าไปยังศาลาเพื่อจะให้ทานเรียกว่าทุก15วันจะต้องเยี่ยมโรงทาน พราหมณ์ทั้งหลายชาวกลิงครัฐได้เข้ามาหาเราเราก็ได้ให้พญาคชสารทรง อันประดับด้วยมงคลหัตถีราวกับว่าชนบทนะทำไมจึงให้เพราะว่าเขาบอกว่าชนบทของเขาเนี่ยฝนไม่ตกเกิดทุพพิกภัยเกิดความอดอยากมากมาย พราหมณ์ทั้งหลายก็เลยขอว่าขอพระองค์จงโปรดพระราชทาน พญาคชสารตัวประเสริฐเผือกผ่องอันเป็นช้างอุดมมงคล พราหมณ์ทั้งหลายขอสิ่งใดกับเราเราย่อมให้สิ่งนั้นไม่หวั่นไหวเลย เราไม่ซ่อนเร้นของที่มีอยู่ใจของเรายินดีในทานบางคนรู้ว่าคนอื่นจะเอามาให้แอบเก็บของไว้ก่อนกลัวคนอื่นจะเห็นใช่ไหม อันนี้ไม่แอบไม่เก็บไม่ซ่อนของที่มีอยู่หรอกเมื่อยาจกมาถึงแล้วการห้ามคือการไม่ให้ไม่สมควรแก่เรากุศลสมาทานของเราอย่าทำลายเสียเลย นะ กลัวจะเสียหายกุศลที่ตัวเองสมาทานเอาไว้ เราจะให้คชสารตัวประเสริฐเราได้จับงวงพญาคชสารวางลงบนมือของพราหมณ์แล้วจึงหลั่งน้ำเต้าทองลงบนมือได้ให้พญาคชสารแก่พราหมณ์ เมื่อเราให้พญาคชสารอันอุดม เผือกผ่อง แม้ในการนั้นภูเขาสิเนรุราชและป่าหิมพานต์ก็ได้หวั่นไหวอันนี้เป็นแผ่นดินไหวครั้งที่2เนี่ยนะ ครั้งแรกตอนอายุ8ขวบนะอันนี้ตอนอายุ16ปีนะ16ปีนี่จริงๆเนี่ยโหถือว่าได้ช้างทรงขนาดนี้นี่ ไม่ใช่ธรรมดานะเพราะว่า ขออภัยนะอายุมากกว่า16ปีแล้วขอโทษ16ปีนี่แต่งงาน นะในอรรถกถาอธิบายว่าเมื่อพระโพธิสัตว์มีพระชนได้16พรรษาพระองค์ก็ทรงสำเร็จศิลปะทุกแขนงเนี่ยนะก็เรียนจบหมดตอนอายุ16ปีนะแสดงว่าเรียนจบเร็วกว่ายุคนี้มาก ยุคนี้30ปียังไม่ถึงไหนเลยนะ พระบิดาของพระองค์มีพระประสงค์จะมอบราชสมบัติให้ จึงทรงปรึกษากับพระชนนีนะก็ก่อนที่จะยกราชสมบัติให้ก็นำนางราชกัญญากัญญานี่แปลว่าหญิงนะหรือแปลว่านาง ก็นำนางราชกัญญาชื่อว่ามัสสีผู้เป็นพระธิดาของพระเจ้าลุงจากตระกูลมัทราชแล้วก็ทรงแต่งตั้งให้เป็นพระอัครมเหสี ชาติเป็นพระเวสสันดรกับชาติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเหมือนกัน คือแต่งงานกับลูกลุงเหมือนกัน อย่างชาติพระเจ้าชายสิทธัตถะก็แต่งงานกับลูกของพระเจ้ามหาสุปปพุทธะขอไปลูกพระเจ้าสุปปพุทธะ พระเจ้าสุปปพุทธะนั้นก็คือพี่ชายของพระนางมหามายานั่นแหละชาตินี้ก็เหมือนกันก็แต่งงานกับลูกของลุงเหมือนกัน พระนางมัตสีนั้นเป็นหัวหน้าของสตรี 16,000 นางแล้วก็ได้อภิเษกพระโพธิสัตว์ให้ครองราชสมบัติเรียกว่ามงคล ครองราชกับมงคลแต่งงานเนี่ยพร้อมกันเลย พระโพธิสัตว์ตั้งแต่ทรงครองราชสมบัติก็สละพระราชทรัพย์วันละ 600,000 ทุกวันทรงบริจาคมหาทาน พระองค์ก็ตรวจตราโรงทานของพระองค์ทุกครึ่งเดือนเนี่ยนะว่าทานของพระองค์ยังให้เป็นไปดีให้อย่างต่อเนื่องไหมเป็นต้น ครั้นต่อมาพระนางมัทรีประสูติพระโอรสพวกอมาตย์ ก็รับพระองค์ด้วยตาข่ายทอง เพราะเหตุนั้นจึงขนานพระนามว่าชาลีกุมารชาลีก็คือมีตาข่ายนะก็ใช้ตาข่ายรองรับนะก็เลยเรียกชื่อว่าชาลีกุมารตาข่ายทอง เมื่อพระชาลีกุมารเนี่ยทรงดำเนินได้ก็อย่างน้อยก็ขวบสองขวบนะพระนางมัทรีก็ได้ประสูติพระธิดาอีกองค์หนึ่ง พวกอมาตย์ก็รับพระธิดานั้นไว้ด้วยหนังหมีดำเพราะฉะนั้นนางจึงชื่อว่ากันหาชินา เรียกว่ากันหาก็แปลว่าดำใช่ไหมชินะก็คือพวกเสือเสือชนิดหนึ่งที่ผิวดำก็คือหมีนั่นแหละเรียกว่าใช้หนังหมีรับลูกนะ พระองค์จึงตรัสเล่าว่า คือตอนที่มีลูกเจริญเติบโตมีอยู่วันหนึ่ง ในวันอุโบสถ เต็ม15ค่ำทุกครึ่งเดือนเราก็ขึ้นคอมงคลหัตถีปัจจยนาคเข้าไปยังศาลาเพื่อจะให้ทาน ถ้าในชาดกนี้เล่าให้ฟังว่า วันที่พระโพธิสัตว์ประสูติเนี่ยนะ แม่ช้างเนี่ยก็เอาลูกช้างมาให้แล้วแม่ช้างก็หนีไปเพราะฉะนั้นช้างตัวนั้นก็เลยเรียกว่าปัจจยนาคปัจจยนาค หลังจากที่พระโพธิสัตว์เนี่ยนะ ปัจจยนาคก็เจริญเติบโตมาควบคู่กันไปเพราะช้างอายุ10กว่าปีแล้วก็16ปีเหมือนกันหรืออายุ20ปี แสดงว่า พระองค์เนี่ยเป็นตอนนี้ก็ราวอายุสักพระชน20เศษๆเนี่ยนะ พระองค์ก็ขี่ช้างปัจจยนาค ไปตรวจโรงทานใช่ไหม ไอ้คำว่าปัจจยังนาคังมงคลหัตถีชื่อว่าปัจจยนาคอธิบายว่าในวันที่พระโพธิสัตว์ประสูติแม้ช้างเที่ยวไปในอากาศเชือกหนึ่งนำลูกช้างเผือกตลอดทั้งตัวเป็นช้างที่เขาถือว่าเป็นช้างมงคลอย่างยิ่งมาปล่อยเอาไว้ในที่ของมงคลหัตถีแล้วก็กลับไปเพราะช้างนั้นได้มาเพราะพระโพธิสัตว์เป็นปัจจัยก็เลยมีชื่อว่าปัจจยนาค เราขึ้นช้างมงคลนั้นในที่นั้นนะขึ้นปัจจยนาคเข้าไปยังโรงทานเพื่อจะให้ทานอย่างที่พระองค์ตรัสว่า พราหมณ์ทั้งหลายชาวกลิงครัฐได้มาหาเรา ได้มาขอพญาคชสารทรงเนี่ยนะคือเป็นช้างทรงช้างพระที่นั่งอันประกอบด้วยมงคลหัตถีกับเราวิธีขอก็ขอว่า ชนบทฝนไม่ตกเกิดทุพพิกภัยอดอยากมากมายขอพระองค์โปรดพระราชทานพญาคชสารตัวประเสริฐเผือกผ่องอันเป็นช้างมงคลอุดม ถ้าพูดแบบสมัยนี้นะก็คือพระราชามหากษัตริย์เนี่ยพระองค์นั่งรถมาเลยนะนั่งพระราชรถมาก็มีคนมาขอรถไปต่อหน้าต่อตากันนะถ้าเป็นธรรมดาทั่วๆไปทำใจได้ไหมเราขี่รถไปที่ไหนคนมาขอรถเราไปดื้อๆอย่างนั้นนะ ถ้าไม่ได้สมาทานแบบพระโพธิสัตว์มาหรือไม่ใช่พระโพธิสัตว์จริงๆทำใจไม่ได้หรอก พระองค์เมื่อประกาศความยินดีอย่างยิ่งทั้งที่พระองค์เนี่ยนะ อยู่บนคอช้างนะดีใจมากพระองค์ประกาศว่า พราหมณ์ทั้งหลายขอสิ่งใดกับเรา เราย่อมให้สิ่งนั้นไม่หวั่นไหวเลย เราไม่ซ่อนเร้นของที่มีอยู่บางคนนี่มีเหตุผลจนให้ไม่ได้ใช่ไหมถ้าเป็นคนทั่วๆไปให้ไม่ได้ช้างนี้เป็นช้างบ้านช้างเมืองช้างมงคลช้างพระที่นั่งสรุปว่ามีเหตุผลจนให้ไม่ได้พระโพธิสัตว์บอก ไม่ซ่อนเร้นหรอกเราจะให้เพราะใจของเรายินดีในการให้ พระองค์ก็ปฏิญาณว่าเมื่อยาจกมาถึงแล้วการห้ามไม่สมควรแก่เรา กุศลสมาทานของเราอย่าทำลายเสีย เราจะให้คชสารตัวประเสริฐ เสร็จแล้วพระองค์ก็เสด็จลงจากคอคชสาร ทรงพิจารณาเพื่อตรวจดูสถานที่ที่ไม่ได้ตกแต่ง พระองค์ก็ไม่เห็นสถานที่ที่ไม่ได้ตกแต่งจึงทรงจับพระน้ำเต้าทองที่เต็มไปด้วยน้ำหอมเจือด้วยดอกไม้ตรัสว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายจงมาข้างนี้แล้วก็ทรงจับงวงคชสารเช่นกับพวงเงินที่ตกแต่งแล้วก็วางไว้บนมือของพวกพราหมณ์ พระองค์ก็ทรงหลั่งน้ำแล้วพระราชทานพญาคชสารที่ตกแต่งเอาไว้เป็นอย่างดีแก่พวกพราหมณ์ ดังที่พระองค์ตรัสว่าเราได้จับงวงพญาคชสารวางลงบนมือพราหมณ์ แล้วจึงหลั่งน้ำเต้า ทองลงในมือแล้วก็ได้ให้พญาคชสารนั้นแก่พราหมณ์ทั้งหลาย บทว่านับปฏิคุยหามิคือไม่ปกปิดเพราะผู้ใดคิดว่าของของตนต้องเป็นของเราเท่านั้นดังนี้หรือเขาขอแล้วก็ปฏิเสธผู้นั้นชื่อว่าปกปิดแม้ของที่ตั้งเอาไว้ต่อหน้าผู้ขอทั้งหลายโดยใจความส่วนพระโพธิสัตว์นั้นมีพระประสงค์จะพระราชทาน สิ่งที่พระองค์พระราชตั้งใจจะพระราชทานมีอะไรมั่งตั้งแต่ของภายในตั้งแต่ศีรษะเป็นต้นของพระองค์นะตั้งแต่ศีรษะไล่ไปหมดนะสรีระเบื้องบนเนี่ยกายาวานาคืบกว้างศอกของพระองค์เนี่ยพระองค์จะให้หมดแหละ พระองค์จะปฏิเสธทานภายนอกได้อย่างไร ท่านพระองค์บอกว่าเราจะไม่ซ่อนเร้นของที่มีอยู่ ทาเนเมรมะเตมโนใจของเรายินดีในทาน พูดถึงเครื่องประดับของช้างมีอะไรบ้างนะเครื่องประดับที่เท้าทั้งสี่ของคชสารนั้นมีค่า400,000เนี่ยนะเรียกว่ากำไลเท้าของช้างมีราคา400,000แล้ว เครื่องประดับที่สีข้างทั้งสองนี่ก็มีราคาข้างสีข้างทั้งสองของช้างก็200,000ผ้ากำพลที่ใต้ท้องมีค่าอีก100,000ตะข่ายบนหลังตะข่ายเนี่ยนะมี3ตะข่ายคือตะข่ายแก้วมุกดาตะข่ายแก้วมณีตะข่ายทองคำก็มีราคาอย่างละแสนก็รวมอีก300,000เครื่องประดับหูของช้างอ่ะนะช้างมีตุ้มหูหรือเปล่าเนี่ย ก็มีข้างละแสนก็เป็น200,000ผ้ากำพลที่ลาดบนหลังมีค่าอีก100,000เครื่องประดับกระพองช้างก็มีราคาอีก100,000พวงมาลัยมีอยู่3พวงแต่ละพวงมีค่าพวงละแสนก็เป็น300,000เครื่องประดับปลายหูช้างก็มีราคาอีก100,000เครื่องประดับงาทั้งสองข้างก็มีราคาอีก200,000เครื่องประดับ นะเครื่องประดับตานะ ก็ได้นะเครื่องประดับตา ทาบที่งวงมีราคาอีก100,000เครื่องประดับหางมีราคา100,000เพราะขนาดหางกระดิกไปกระดิกมามีราคา100,000เครื่องประดับนะ บันไดพาดขึ้นลงเนี่ยมีราคาอีก100,000ภาชนะใส่อาหารให้ช้างมีราคาอีก100,000ของประมาณเท่านี้เนี่ยนะ ส่วนเครื่องประดับทั้งหมดว่ารวมๆก็มีค่า 2,400,000 ส่วนสิ่งที่หาค่าไม่ได้มีอยู่6อย่าง คือแก้วมณีที่พุ่มฉัตรหมายความว่าพระองค์เนี่ยมีฉัตรอยู่ด้วยใช่ไหมพุ่มฉัตรยอดฉัตรนั่นน่ะมีแก้วมณีอันหนึ่งที่มีราคาหาประมาณไม่ได้ จุฬามณีอีกก็มีค่าหาประมาณไม่ได้แก้วมุกดาอีกหนึ่ง แก้วมณีที่ตะขออีกหนึ่งแก้วมุกดาหารที่สวมคอโคจสารอีกหนึ่งแก้วมณีที่กระพองอีกหนึ่งแม้ตัวช้างก็มีค่าหาไม่ได้เหมือนกันรวมของที่หาค่าไม่ได้7อย่าง กับตัวช้าง คือวันนั้นเนี่ยนะพระองค์เนี่ยมีเครื่องประดับบนช้างมาอย่างไรทั้งหมดพระองค์ลงแต่ตัวพอลงแต่ตัวบอกของทั้งหมดที่มีอยู่นั้นให้หมดเลย พระโพธิสัตว์พระราชทานของเหล่านั้นทั้งหมดแล้วก็ ให้แก่พราหมณ์ทั้งหลายขณะเดียวกันพระองค์พระราชทานตระกูลบำรุงช้างอีก500ตระกูลพร้อมด้วยควานช้างคนเลี้ยงช้างเนี่ยนะโอ้ให้ไปหมดเลย พร้อมกับพระราชทาน ขณะที่พระองค์ให้เนี่ยนะก็เกิดอัศจรรย์มีแผ่นดินไหวเป็นต้น โดยในที่กล่าวแล้วในหนหลัง สรุปว่าเมื่อเราได้ให้พญาคชสารอันอุดมเผือกผ่องอีก แม้ในการนั้นแผ่นดินภูเขาสิเนรุราชและป่าก็ได้หวั่นไหว ในเมื่อเราให้พญาคชสารอันประเสริฐความน่ากลัวความสยดสยองขนพองสยองเกล้าได้เกิดขึ้นแผ่นดินก็หวั่นไหว นะคราวด้วยอนุภาพของการให้ของพระโพธิสัตว์อันนี้เหล่าอมาตย์ชุมชนพราหมณ์คฤหบดีชาวนิคมชาวชนบทชาวเมืองชาวแว่นแคว้นทั้งหมดทั้งสิ้น ยกเว้นแต่พระเจ้าสัญชัยกับพระนางพุษดีพระนางมัตสีชนที่เหลือทั้งหมดชื่อว่าสิวิโย พวกคนเหล่านั้นพากันโกรธพระโพธิสัตว์หมดเลยไม่มีใครอนุโมทนาเลยนะสาธุไม่มีเลยมีแต่ว่าเออทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยนะทำอย่างนี้ได้ยังไงทำอย่างนี้ได้ยังไงก็พากันประชุม นัยยะว่าพราหมณ์เหล่านั้นครั้นได้พญาคชสารเนี่ยนะก็คือขึ้นคชสารเข้าไปทางประตูใหญ่พากันดื่มถวายพระพรณท่ามกลางพระนคร เมื่อมหาชนพูดกันว่าพราหมณ์ผู้เจริญท่านขี่ช้างของเรามาจากไหนพราหมณ์ทั้งหลายก็บอกว่าพระเวสสันดรมหาราชพระราชทานแก่เรา พวกท่านเป็นใครแล้วก็โบกมือไล่พากันเดินทางต่อไป เพราะฉะนั้นมหาชนมีอำมาตย์เป็นต้นพากันประชุมที่ประตูพระราชวังกล่าวโทษว่า พระราชาเนี่ยควรจะพระราชทานทรัพย์ข้าวเปลือกนาไร่สวนให้ข้าทาสหญิงชายนางกำนันแก่พวกพราหมณ์ แต่ว่าพระเวสสันดรมหาราชพระราชทานมงคลหัตถีอันเป็นช้างพระที่นั่งนี้ไปได้อย่างไร บัดนี้พวกเราจะไม่ให้ราชสมบัติ เพราะอะไรถ้าหากว่าให้ปกครองอย่างนี้ราชสมบัติพังพินาศแน่ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระเจ้ากรุงสัญชัยนะที่ปรึกษาพระราชา บอกโอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว พระเจ้ากรุงสัญชัยมหาราชก็ต้องเห็นด้วยตามคำแนะนำรับจะทำตามแล้วก็พากันกลับไปคือปฏิเสธไม่ได้นะหมายความว่าเพราะว่าอะไรนะบ้านเมืองทั้งหมดมาประชุมประท้วงกันเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้น พระองค์ตรัสว่าพระองค์อย่าฆ่าพระเวสสันดรนั้นด้วยท่อนไม้คือชาวบ้านนะเขาบอกว่าไม่ต้องฆ่าทิ้งหรอก หรือไม่ต้องฆ่าด้วยศาสตราด้วยท่อนไม้พระเวสสันดรนั้นไม่สมควรแก่เครื่องพันธนาการเลยนะไม่สมควรแก่ที่คุมขังนะ แต่ขอให้พระองค์จงขับไล่พระเวสสันดรออกจากแว่นแคว้นไปอยู่ณภูเขาวงกตเถิดพระเจ้าข้า ไล่นี้ไปบวชอยู่ภูเขาวงกตนั่นนะคือจริงเนี่ยนะมันเป็นประเพณีมันเป็นธรรมเนียมอย่างหนึ่งของพระโพธิสัตว์ ในชาติที่เป็นพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์เนี่ยนะในชาติที่จะเป็นคล้ายๆพระเวสสันดรเนี่ยจะต้องเป็นอย่างนี้ทั้งหมด ถามว่าทำไม เพราะว่าถ้าหากว่าอยู่ในบ้านในเมืองไม่สามารถที่จะให้โอรสให้มเหสีเป็นทานได้ใครจะไปขอแบบนั้นล่ะเพราะฉะนั้นไอ้ไปอยู่ในป่าเนี่ยเป็นโอกาสที่จะให้โอรสและให้มเหสีเป็นทานได้เพราะฉะนั้นด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง นะทำให้ ถูกไล่ไปอยู่ในป่าว่างั้น เพราะชาวบ้านชาวเมืองทั้งหมดก็ช่วยกันขับไล่ แม้พระราชาก็คิดว่านี้เป็นปฏิปักษ์ใหญ่หลวงนักเอาเถิดโอรสของเราจงอยู่ภายนอกราชสมบัติสักเล็กน้อยก่อน พระองค์ก็เลยตรัสว่าหากชาวซีพีมีความพอใจเช่นนั้นเราก็ไม่ขัดความพอใจ แต่ขอให้โอรสของเราอยู่บริโภคกามทั้งหลายตลอดคืนนี้ก่อนจากนั้นเมื่อสิ้นราตรีพระอาทิตย์ขึ้นแล้วชาวเมืองทั้งหลายจงพร้อมใจกันขับไล่เธอออกจากแว่นแคว้นเถิด